ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Channel Sammy Story นะคะ คือจะมาทำคลิป review นะคะ หูฟังบลูทูธเนาะจากทางแบรนด์ goojodoq ที่แรกคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำ review เนาะ ก็เลย unbox แกะกล่องเรียบร้อย เพราะคิดว่าเออมันก็คงหูฟังทั่วไปแหละมั้งใช้ซื้อมาใช้แบบเล่นๆขำๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจที่จะมา review ให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็หูฟังอ่ะมันเป็นอะไรที่ review ยากมาก มันก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้มันได้คลิปวิดีโอที่แบบยาวพอที่จะลงได้นะคะ ก็เลยไม่ได้สนใจ แต่พอคิดไปคิดมา เอ๊ะ มันก็เป็น item ที่แบบถูกและดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะทำให้เรารู้สึกว่าเรามา review ให้ FC ในช่องของเราได้ฟังสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็แกะกล่องไปเรียบร้อย จะบอกว่าตัวนี้คือดีมากดีกว่าหัวเว่ยตรงที่ มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีสายคล้อง หูฟังที่เป็นซิลิโคนมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ คิดว่าเอาใส่กับโทรศัพท์ก็ได้นะ เพราะว่าพวกเคสโทรศัพท์มันจะมีรูให้ใส่เนาะ แล้วก็จะมีสาย USB นะคะ to Lightning มาให้ แบบนี้แล้วก็จะมีคู่มือมาให้บางๆนะคะ ใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ มีภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษมาให้เนาะ ก็จะบอกการใช้งานหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะ จริงๆมันก็แปลภาษาได้เนาะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะคะ ประมาณนี้ ที่สำคัญคือแกเขาแถมเคสซิลิโคนแบบนี้มาให้ด้วย แล้วก็มีที่คล้องแบบนี้มาให้เสร็จสรรพเลยนะคะ สวยมาก ดีไซน์ก็จะเป็นเหมือนกับ AirPods 3 เลยเนาะ AirPods 3 AirPods 4 ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็คือตัวหูฟังของ goojodoq เนาะ เราได้มาในราคาแบบไม่ถึง 200 อ่ะ มัน 200 กว่าบาท แล้วมันก็ใส่โค้ดส่วนลดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ราคาไปให้เนาะ แล้วก็แปะลิงก์ให้ด้วยเนาะ จะบอกว่าที่มา review เนื่องจากว่าเสียงดีมาก แล้วก็ไมโครโฟนนะคะ คุยโทรศัพท์ใช้งานได้จริงเนาะ คุยโทรศัพท์อัดก็คือได้ยินจริงๆนะ ถ้าจะติก็คือเคสรู้สึกว่าจะใส่ยากนิดนึง มันไม่ค่อยแน่นแล้วเคสก็แน่นอนนะมันก็ต้องเป็นเคสที่แบบราคาถูกๆนะคะ ไม่ได้อะไรมากนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในดีกว่าเนาะ จะถอดเคสออกก่อน ที่จะได้ให้ทุกคนเห็นว่ายังไง นี่นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นดีไซน์แบบสามารถคล้องกับสายที่เขาแถมมาให้ได้นะคะ ด้านหลังก็จะมีปุ่มกด 1 ตัว พอกดแล้วไฟหยุดอะไม่รู้เพราะอะไร คือชอบตรงที่มันมีปุ่มอะมันใช้งานมันจะง่ายนะคะ สิ่งที่ต่างจาก AirPods ก็คือเคสของเขาจะเป็นแบบมีรูปทรงเหลี่ยมข้างๆมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพอร์ตชาร์จกับไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนลำโพงอะค่ะทุกคน ตัว 3 ช่องเล็กๆเนี่ยเหมือนลำโพงเลย แต่ยังไม่ได้อ่านคู่มือนะ จากที่ได้ลองใช้คือมันดูแน่นดีมาก แล้วมันก็ดูหนักดีมากนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้คืออึดมากๆนะคะ แล้วก็เสียงเบสเสียงอะไรคือดีมากนะคะ แถมยังมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ เราสามารถที่จะแบบบีบ 1 ครั้งเพื่อที่จะหยุดหรือว่าบีบ 2 ครั้งเพื่อที่จะเล่นวิดีโอถัดไปใน YouTube อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ก้านของมันมาให้ด้วยนะคะ ดีไซน์แอบคล้าย AirPods แต่ก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเนาะ แต่จะบอกว่าเสียงดีจริงๆนะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นลำโพงหรืออะไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ มีรูเล็กๆมาให้ แล้วก็มีลำโพง คือก้านเล็กมาก แต่แบบแบตเตอรี่อึดมากเลยนะคะ ใช้งานจริงคือดีมากเลยอะชอบ พอใส่แล้วมันก็จะดูดเข้าไปในเคสชาร์จเลย เดี๋ยวเราจะลองถอดออกมา ตัวนี้มันจะเสียตรงที่หูฟังบลูทูธทั้งสองข้างอ่ะ มันไม่มีแม่เหล็กที่แบบดูดติดกันเหมือนตัวหัวเว่ยเนาะ ถ้าเราถอดออกมามันก็จะดูดติดกันตลอดเวลาอันเนี้ย อันนี้คือไม่มีมาให้นะ แต่ก็โอเคนะคะ ราคาคือแบบดีงามมากๆเลยนะ พอร์ตชาร์จก็เป็น Type C แต่ไม่แน่ใจอะว่าฟังก์ชันตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวลองแปลภาษาดูก่อนเนาะ เล่นหรือว่าหยุดนะคะ หรือวางสายก็คือสัมผัสที่หูซ้ายขวาได้เลย ไม่แน่ใจว่าสัมผัสบริเวณไหนนะ คิดว่าน่าจะเป็นบริเวณก้าน บริเวณข้างๆนี้แหละ เหมือนเคยไปสัมผัสโดนแล้วมันก็แบบมันหยุด ตัวนี้มีฟังก์ชันหนึ่งที่เราเจอก็คือ เวลาเราถอดออกอ่ะ มันจะหยุดการทำงานทันที เวลาใส่มันก็จะกลับมาทำงานตามปกตินะคะ น่าจะมีเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างในตัวหูฟังนะคะ อ๋อ ถ้าเพลงถัดไปแตะหูขวา2ครั้ง เพลงก่อนหน้าแตะ2ครั้งด้วยหูซ้าย ตัวนี้ก็ชัดเจนดีนะ เพราะว่าหูฟังมันจะมีแยกซ้ายขวาชัดเจนเนาะ ถ้าเพลงถัดไปก็คือแตะด้านขวา2ครั้ง เพลงก่อนหน้าก็คือแตะด้านซ้าย2ครั้งนะคะ เพิ่มระดับเสียงแตะหูขวา3ครั้ง โอ้โห ฟังก์ชันการใช้งานคือเยอะมาก ลดระดับเสียงแตะหูซ้าย3ครั้ง ปฏิเสธสายกดค้างไว้2วินาที ผู้ช่วยเสียงกดค้างไว้3วินาที เปิดปิดเครื่องกดค้างไว้ เปิดปิดเครื่องน่าจะกดปุ่มที่ตัวหูฟังนี่แหละเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่ามัน มีเหมือนลำโพงมาให้ทำไม เดี๋ยวขอดูคู่มือก่อนนะคะ ก็คือจะรีวิวนะคะ ไปพร้อมๆกันนี่แหละ เพราะว่าไม่เคยดูรีวิวรุ่นนี้มาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะ คู่มือเขาก็จะเขียนไว้ว่าหลังจากนำหูฟังออกแล้ว ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติเนาะ ปิดเครื่องก็คือใส่ที่ชาร์จและปิดฝา หูฟังก็จะปิดโดยอัตโนมัติ หรือว่าการใช้หูฟังข้างเดียวให้เปิดที่ชาร์จเริ่มเครื่องโดยอัตโนมัติ แล้วเชื่อมต่อบลูทูธนำหูฟังข้างเดียวออกนะคะ ถ้าเราอยากใช้ข้างเดียวเนาะ ก็ประมาณนี้ แต่จะมาพูดก็คือมันใช้ดีมากๆ แล้วมันก็มีของแถมที่แบบเป็นที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ เคสซิลิโคนนะคะ สายคล้อง แล้วก็คู่มืออะไรมาให้ครบครันเลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก แบรนด์ goojodoq เนาะ ของเขาดีทุกอย่างเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดเคยรีวิวเคสที่เป็นแบบคล้ายกับ Magic Keyboard ของ iPad แล้วก็มี Pencil ของ goojodoq ก็ใช้ดีเหมือนกันราคาถูกมาก ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาลองใช้ดูนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ จะบอกว่ามันคุ้มราคาจริงๆในราคา 200 นิดๆ บางช่วงมีโปรก็ได้ราคาแบบ100กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วเสียงขนาดนี้ไมค์ขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อแล้วก็จะอัดเสียงไมค์ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ
อันนี้ก็คือเสียงไมค์จาก goojodoq นะคะ จะบอกว่าเสียงแอร์ที่ออฟฟิศคือเสียงดังมาก ถ้ามันรับเสียงหรือตัดเสียงรบกวนไม่ดี มันก็จะได้ยินผ่านวิดีโอนี้เลยนะคะ อันนี้ก็มาทดสอบตัวไมโครโฟนเนาะ จากหูฟัง goojodoq ตัวนี้นะคะ ชอบดีไซน์ของเขามากเลยอะแล้วก็มีความแน่นดีมากนะคะ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร มันเขียนว่า goojodoq J201 นะคะ ตัวนี้ก็เห็น review ครั้งแรกเลยอะใน TikTok เยอะมาก แต่เราลองมาซื้อใน Shopee เนาะ มันจะได้ซื้อแบบง่าย แล้วก็มี SPayLater ด้วย มีส่วนลดเยอะด้วยนะคะ ลองฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะจากกันไปเราจะบอกว่าการแตะก็คือเราต้องแตะตัวเหลี่ยมๆข้างๆหูฟังนะคะ ถ้าเราแตะบริเวณอื่นอ่ะมันจะไม่โดนเนาะ มันจะไม่ใช้งานฟังก์ชันได้ เราต้องแตะบริเวณข้างๆ เพื่อที่จะหยุดหรือว่าเล่นวิดีโอถัดไปนะคะ ก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะทุกคน เป็นคลิปแบบไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ก็อยากมา review ของถูกและดีให้ทุกคนได้ดูนะคะ บ๊ายบาย